ภาษาญี่ปุ่นตัวชินถ้าอ่านเป็นตัวแยกตัวเดียวจะอ่านว่าอัตราชิก็แปลว่าใหม่ ส่วนโดตัวเดียวเดียวเดียวอ่านว่ามิชิก็คือแปลว่าถนน รวมกันก็กลายเป็นว่าถนนใหม่หรือ New way ราเมงในทุกๆตัวที่เราพยายามทำอยู่ทุกๆวันเนี่ยจะมีทิศทางของรสชาติที่พยายามจะคิดอะไรให้มันนอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ในพื้นฐานของสามัญสำนึกที่เราเคยกินอาหารทั่วๆไป ชื่อโจนะครับร้าน Shindo Ramen เราอยู่ในจุดที่เหมือนชีวิตเราต้องการอะไรสักอย่างนึงเพื่อหาทางเดินในวิถีของตัวเอง การทำงานวิศวกรมันก็ให้หลักการคิดให้ logic ให้ตรรกะอะไรเราพอสมควรแล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งนั้นนะมันไม่ได้ถูกกระบวนการคิดจากเรา แต่ว่าในงานที่เราทำเนี่ยเราคิดมันทั้งหมดทั้งกระบวนการคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลักดันมันขึ้นมา อาหารทุกประเภทอ่ะเรามีภาพในใจก่อนที่เราจะเดินเข้าไปกิน สมมุติเราจะไปกินข้าวหน้าซูชิอยู่คำหนึ่งเราบอกว่าแซลมอนซูชินะแซลมอนเนี่ยเรามีภาพในใจอยู่ประมาณสักหกสิบ เจ็ดสิบแล้วว่ารสชาติมันไม่ทิ้งนี่หรอกแต่ราเมงแตกต่างโดยสิ้นเชิง การเดินเข้าไปในร้านราเมงหนึ่งร้านน่ะเราจะเห็นวิญญาณของเจ้าของร้านขึ้นมา ก็คือเป็นเหมือนจุดที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่นอกจากจะสร้าง character กับตัวเองแล้วยังสร้าง character กับสินค้าที่กำลังผลิตอยู่ ญี่ปุ่นเป็นชนชาติชาตินิยมประมาณหนึ่งเนาะ แต่ว่าวันนี้เราทำให้เขารู้สึกว่าเออต้องมาเหลียวตามองว่าไอ้นี่คือใคร เราทำอะไรอยู่ ทำไมเขาถึงต้องมากิน ความสำเร็จมันก็เล็กๆ ไอการที่เราสร้างรสชาติใหม่ แล้วทำให้เขาบอกว่าราเมงยูเนี่ยรสชาติเป็นยูทำแล้วก็ฉันเกิดมาฉันไม่เคยกินเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน feedback ที่ที่ที่โอเคอะไรเงี้ย
เทปนี้อร่อย พูดแล้วนะ อร่อย
จริงๆพื้นฐานของความสุขก็ง่ายๆเนาะก็ทำให้คนอื่นมีความสุขก็คือเรามีความสุขคือเดินจากเราไปแล้วก็ทิ้งท้ายเขาว่าอร่อยมากครับเพราะในภาษาญี่ปุ่นโออิชิกาตะเดสแค่ได้ยินแค่ความรู้สึกนั้นก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือสำเร็จและความสุขมันก็ง่ายๆแค่นี้อะไรเงี้ย